สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งนะคะ วันนี้เราอยู่กับคันนี้เลยค่ะกับ Toyota New Fortuner ค่ะ สองจุดแปด ขับ สี่ นะคะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลยนะคะ TRD Sportivo ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์ขับใช้งานไป เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรค่ะ มาพร้อมกับราคาพิเศษ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถมาพร้อมกับตัวรถสีดำดุดันแบบนี้เลยนะคะ ภายในรถและตัวรถจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้หยกจะพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตามสไตล์ TRD เลยเนาะจะเป็นตัวสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโลโก้ Toyota ตรงกลางนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า Minor Change แล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้า แอล อี ดี ค่ะ ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ ดูหล่อมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้มาต่อกันที่ตัวยางเลยนะคะสำหรับตัวยางเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ปีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็แม็กนะคะตามสไตล์ TRD เช่นเคยนะคะ ขอบ ยี่สิบ แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้ตรงฝั่งกระจกทั้งสองด้านเลยนะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมทั้งหมดเช่นกันสี่บานเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่จะเปิด smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะสำหรับคันนี้เป็นภายในตัว TRD นะคะ จะมาพร้อมกับคุมโทนนะคะ สีดำแดงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวเบาะก่อนเลยนะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำแดงคุมโทนอย่างที่หยกได้บอกไปนะคะแล้วก็ได้มาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ตัวนี้สามารถปรับทิศทางได้ หก ระดับ หก ทิศทางด้วยกันค่ะ มาต่อกันที่ตัวกระจกนะคะ กระจกเป็นกระจกออโต้สี่บานนะคะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานเช่นกันค่ะ ระบบ central lock มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นตัวฝาหลังนะคะ อัตโนมัติ แล้วก็เป็นตัวปุ่ม power door นะคะ ในส่วนของตัวปุ่ม push start นะคะ หรือว่า engine start จะเป็นตัวสีแดงนะคะ TRD แบบนี้นะคะ มีเฉพาะตัว TRD นะคะ ที่เป็น push start สีแดงเนาะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่ม volume ได้ค่ะ ลด volume ได้ รวมไปถึงรับสายวางสาย แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้ค่ะ รวมไปถึง cruise control นะคะ ปรับความเร็วคงที่นะคะ แล้วก็ เป็นตัว Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์กันได้นะคะ เวลาเดินทางไกลๆ จะได้ไม่เหนื่อยกันนะคะสำหรับตัวเรือนไมล์อย่างที่หยกได้บอกไปว่าอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมเนาะรถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ มาต่อกันที่ตัวหน้าจอนะคะ ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ ดี วี ดี touch screen แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ถัดลงมา ระบบเกียร์จะเป็นเกียร์ดิจิตอลทั้งคันนะคะ ตัวนี้เย็นแน่นอนนะคะ แล้วก็ คันนี้จะเป็นตัวขับ สี่ นะคะ ก็จะมีปุ่ม เอช สอง เอช สี่ แอล สี่ สามารถปรับกันได้เนาะ แล้วก็เป็นตัว traction control นะคะ ลงที่ลาดชันนั่นเองค่ะ ส่วนตัวเกียร์เนาะ เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวปุ่ม Eco Mode ค่ะ Power Mode แล้วก็เป็นตัวการลื่นไถลการลื่นสะบัดค่ะ รวมไปถึงตัวปุ่ม Auto Stop นั่นเองนะคะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะ ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ด้านหลังห้องโดยสารเลยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาเนาะออกตัวไว้ก่อนว่าสภาพที่ลูกค้าได้เห็นตอนนี้คือสภาพตามอ่าหน้าจริงหน้างาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ยังไม่ได้มีการเก็บงานหรือบิ้วงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าสภาพรถที่ได้มาคือสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวเบาะก็ไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะ แล้วก็ตัวเพดานนะคะ ก็เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยเช่นกันนะคะ ด้านล่างถักลงมาค่ะ จะมีที่ชาร์จแบตให้สองจุดด้วยกันนะคะ ด้านบน ตัวนี้จะใส่เป็นตัว power outlet นะคะ แล้วก็ด้านล่างจะใช้เป็นหัวปลั๊กไฟบ้านนะคะ ถูกแปลงมาแล้วที่ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์หรือว่าเทียบเท่าไฟบ้านนั่นเองนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ ตรงขอบประตูนะคะ ยังไม่ได้มีการแกะใช้งานเลยเนาะ ตัวยางนะคะ ดอกแน่นๆแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ มาพร้อมกับตัว ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวของอ่าไฟเลี้ยวของเขาจะเป็นเรียงเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบบ light guiding เนาะคันนี้เป็นตัว TRD นะคะ Sportivo ชุดแต่งชุดตกแต่งพิเศษจากโรงงานนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ เป็นตัวชุดยางอะไหล่นะคะ อยู่ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะคะ สองจุดแปด ดีเซลนะคะ ด้านหลังมีกล้องหลังมาให้ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ ฝาหลังเปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้นะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะ แล้วก็ ตัวเบาะนะคะ ลูกค้าในส่วนของด้านหลังสามารถปรับอ่าพับนะคะแบบนี้ได้หรือว่าพับขึ้นมาใช้งานก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าเลย ถ้าพับเก็บนะคะ จะทำให้พื้นที่นะคะ กว้างมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถวางสัมภาระได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ การใช้งานของลูกค้านะคะได้เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็ให้ลูกค้าได้เห็นสภาพตามจริง หน้างานของตัวรถแบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ช่วงนี้ Toyota Fortuner นะคะ ลูกค้าหายากมากๆนะคะ ถ้าถูกใจอย่ารอช้านะคะ อย่างที่หยกได้บอกไปเนาะว่าตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ อ่าคู่มือการใช้งานนะคะ ก็อยู่ครบนะคะอ่าลืมบอกไปว่าลำโพงทุกตัวนะคะของตัว TRD จะใช้เป็นของอ่า เจ บี แอล ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าคอนโซลหรือว่าเป็นตัวฝั่งประตูนะคะ ก็จะเป็นของ เจ บี แอล รอบคันเลยนะคะ รวมไปถึงตัวหน้าจอด้วยนะคะ ยังไงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เป็นคันนี้เลยหรือว่าจะเป็นคันอื่นนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก นะคะ กับเซลล์หยกค่ะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถจิ้มแล้วก็ทักสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคสกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ